One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ราศีกุมภ์นะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีกุมภ์ทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักของเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยอย่าเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นภาพรวมแบบกว้างๆมากๆนะคะ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะจิ๊บได้เปิดไพ่และอธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้รับคำทำนายโดยที่ไม่ต้องรอจิ๊บเปิดไพ่นะคะอ่ะมาดูกันค่ะ ว่าราศีกุมภ์ความรักเป็นอย่างไรบ้าง จะดูดวงให้กับคนโสดก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นจะดูดวงให้กับคนที่มีคู่ ราศีกุมภ์สำหรับคนโสดที่มีคนคุยแล้ว มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มีคนคุยอยู่แล้วนะ ในเดือนมกราคมคนโสด ความสัมพันธ์จะรู้สึกแย่ๆนิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์คือสิบดาบเลยนะอะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงใส่กันค่ะ แน่นอนค่ะในเดือนมกราคมสำหรับคนที่มีคนคุยแล้วนะ เดือนมกราคมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมใช้อารมณ์รุนแรงซึ่งกันและกันบ่อยจังเลย คุยกันนิดหน่อยก็อารมณ์ขึ้น ขึ้นเสร็จลงไวประมาณนี้ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนอกหัก เหมือนทะเลาะกัน เหมือนกับเราอกหักสูญเสียคนรัก เรารู้สึกเศร้าอยู่ในใจ หรือเขาเองก็อาจจะรู้สึกเช่นเดียวกันด้วยนะคะ เราหรือเขาอาจจะรู้สึกคล้ายๆกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ยังมีคนที่อยากขอโอกาสอยู่ ยังมีการขอโอกาสซึ่งกันและกัน ยังรู้สึกว่าเออยังพอที่จะเป็นเพื่อนกันได้ งั้นคุยกันแบบเป็นเพื่อนไปก่อนได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ในเดือนมกราคมค่อนข้างจะ toxic กันแล้วกันนะ ดูเหมือนว่าจะอารมณ์เสียใส่กันบ่อย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงทำให้เรารู้สึกเสียใจ แต่ว่าก็ยังขอโอกาสที่จะคุยกันต่อต่อไปด้วยนะคะอ่ะ ในส่วนของคนโสดที่มีคนคุยจบไปแล้ว มาดูในส่วนของคนโสดสนิทบ้างว่ามีใครเข้ามาบ้างไหมในเดือนมกราคมนะคะสำหรับราศีกุมภ์ไพ่บอกแบบนี้ เข้ามาค่ะ มีนะ มีคนเข้ามาขอโอกาส ขอโอกาสได้คุย ขอโอกาสได้คบ ขอโอกาสที่จะ ให้ได้ทำความรู้จัก มีการขอโอกาส ซึ่งเราอาจจะขอโอกาสเขาหรือเขาอาจจะขอโอกาสเราก็ได้นะคะ เป็นได้ทั้งสองอย่าง แต่ว่าให้ระวังนิดนึง เพราะว่าความสัมพันธ์มันเป็นสามดาบแถมบทสรุปเนี่ยมันยังแปลว่าหลอกลวงโกหกปิ้นป้อนเจ้าชู้ อ่ะ ให้ระวัง เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามา เขาเป็นอย่างนั้นโดยเนื้อแท้หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ แต่ลักษณะของเขาในเดือนมกราคมอ่ะ เราจะเจอพฤติกรรมของเขาอ่ะแบบนี้ เออ ซึ่งต่อไปนานๆเขาอาจจะไม่เป็นก็ได้ หรือเขาจะอาจจะเป็นตลอด <laughs> ก็เป็นไปได้ แต่ว่าเข้ามาในเดือนมกราคมเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างนี้โดยส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังแล้วกันในเดือนมกราคมอย่าไว้ใจใครในเรื่องของความรัก เขาเข้ามาขอโอกาสเนี่ยเขาอาจจะเข้ามาโกหกหลอกลวงปิ้นป้อนหรือว่าเจ้าชู้ก็ได้นะ ทั้งๆที่เขาดูเป็นคนที่ทำตามหน้าที่ เขาดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือดูประสบความสำเร็จดูพร้อมไปทุกอย่าง หรือเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศต่างเชื้อชาติก็เป็นไปได้ แต่ให้ระวังค่ะว่าความสัมพันธ์ toxic อีกแล้ว <laughs> สามดาบที่ลงบนหัวใจเนี่ยเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจก็ได้ในเดือนมกราคมคนที่เข้ามานะคะ อาจจะคุยไปก่อนแล้วก็ระวังตัวนะ เออ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดหรือเปล่า อ่ะ มาดูในส่วนของลักษณะของเขานะว่าคนที่เข้ามาเขาหรือเธอคนนั้นที่เข้ามาในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยที่เข้ามาสานความสัมพันธ์กับราศีกุมเนี่ยเขามีลักษณะแบบไหนเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะแบบไหนบ้าง เขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เจอกับคุณโดยการเดินทาง เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง เขาอาจจะเป็นคนที่มาหาคุณบ่อยๆ มาหาคุณโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้นัดหมาย อยู่ๆก็มาเลย ลักษณะของเขาประมาณนี้ เขาไม่ได้ติดต่อคุณบ่อยเลย แต่ว่าเขาติดต่อเรื่อยๆไม่เคยหายไปไหน เขาเป็นคนที่ต้องการความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด เป็นคนที่เหมือนกับปากร้ายใช้คำรุนแรง แล้วก็ มันอาจจะมองว่าเป็นคนตรงก็ได้ หรือใช้คำพูดจาที่รุนแรงก็ได้ มันเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่ขาดความรักอ้อนร้องขอความรักตลอดเวลา เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะรู้สึกว่าล้มเหลวในชีวิตในหลายๆเรื่องประมาณนี้นะคะ คนที่เข้ามามีลักษณะเป็นแบบนี้ในเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ มา มาดูกันต่อว่าแล้วราศีกุมควรจะทำอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เป็นโสดนะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักในเดือนมกราคม ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า อ่า มันจะมีเรื่องของความที่เขาเรียกอะไรอะ The Devil เนี่ยมันเป็นความลุ่มหลง ความหลงผิด ความคลั่งไคล้ ความใคร่เกี่ยวกับความรัก เพราะฉะนั้นให้ดูดีๆว่ามันเป็นความรักหรือความใคร่หรือว่าความหลงนะคะ เพราะมันมีทั้งสามถ้วยทั้ง The Devil เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นมือที่สาม เขาอาจจะเป็นมือที่สามเรา หรือมันอาจจะมีเรื่องพัวพันวุ่นวาย มาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความใคร่ความหลงหรือเปล่า ให้ดูดีๆนะ เพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันจะทำให้เราเสียใจ ไพ่บอกแบบว่า ไพ่บอกว่าให้เราทำตัวให้มีคุณค่า เราทำตัวให้ไปสู่จุดหมายของเราดีกว่า แล้วก็สนใจเรื่องครอบครัวให้มากๆ ให้มองความรัก ว่ามันจะกลายเป็นครอบครัวได้ไหม มากกว่า เพราะว่า รู้สึกว่าความลุ่มลุ่มหลงในเดือนมกราคมมาเยอะนะ ให้แยกให้ออกกันแล้วกันนะคะอ่ะสำหรับราศีกุมภ์ในเดือนมกราคมคนที่เป็นโสดนะ รู้สึกว่าความรักจะต้องระวังตัวมากๆ ทั้งคนคุยก็จะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic หน่อย อ่า คนที่เข้ามาใหม่ก็ดูยังไม่ดีขึ้นเลย ยัง toxic อยู่อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะ มาดูเรื่องของคนที่มีคู่แล้วกันบ้างค่ะ สำหรับราศีกุมภ์ที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักในเดือนมกราคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ประจำเดือนมกราคมสำหรับราศีกุมภ์ที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์นะคะ มีเหตุให้ง้อกันค่ะ ง้อกันหวานมาก ง้อกันแบบจริงจัง ง้อจริงๆอ่ะ ไม่ได้แบบว่า เอ่อ ทำเป็นลืมๆแล้วก็ดีกันไม่ใช่นะ มีการง้อกันเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนะคะ ความรู้สึกของแต่ละคนนะ อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกโดดเดี่ยว อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า เออ โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวเพิ่มมากขึ้น อีกคนนึงก็รู้สึกว่าคิดมาก คิดวนๆวนๆเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ คิดวนๆอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับความรัก ครุ่นคิด ครุ่นคิดอยู่กับความรักนะ แบบ สาเหตุที่ต้องเป็นแบบนี้นะ ทั้งคู่เป็นแบบนี้ เพราะว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันค่ะ ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงในเรื่องของความคิดเห็น แล้วก็เลยทำให้ทะเลาะกันระหองระแหงมาเรื่อยๆเลยนะ ในเดือนมกราคม แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ เพราะว่าคุณยังง้อกันอยู่ แล้วก็ง้อกันแบบหวานเลยอะนะคะอ่ะ ในเดือนมกราคมให้ระวังเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกัน ทะเลาะกันระหองระแหงจนนำพามาสู่การที่คิดมาก แล้วก็ง้อกันนั่นเองนะคะอ่ะ ประมาณนี้นะ สำหรับราศีกุมภ์ มาดูในส่วนของความรู้สึกกันบ้างนะคะ ว่าคู่ของราศีกุมภ์คิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักคู่นะ อ่า ซึ่งมันอาจจะสลับกับความคิดหรือความรู้สึกของคุณก็เป็นไปได้ มันอาจจะสลับกัน คู่ของคุณดีใจค่ะ ที่ได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง รู้สึกมีความสุขมาก และคิดว่าต่อจากนี้ไปทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นดีขึ้นกว่านี้อีกนะคะ ตัวของคู่ของคุณนะรู้สึกอึดอัดมากนะ อึดอัดเรื่องอะไรไม่รู้ เรื่องกฎระเบียบ เรื่องข้อบังคับ เรื่องอะไรสักอย่าง อืม เอาเป็นว่าราศีกุมภ์รับรู้ไว้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาอึดอัดมาก เรื่องกฎระเบียบ เรื่องข้อบังคับ เรื่องสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เขามีความอึดอัดอยู่ในตัว แต่ว่าเขาดีใจมากที่ได้กลับมาคบกัน และเขาคิดว่าสิ่งต่างๆมันจะต้องดีขึ้น ความอึดอัดนั้นมันจะดีขึ้น เขาคิดแบบนี้ ถึงแม้ว่าในบางครั้งเขาจะต้องอยู่คนเดียวเพิ่มมากขึ้น บางครั้งเขารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องผ่านมันไปได้ด้วยตัวเองคนเดียว เขารู้สึกเหมือนตัวคนเดียว เขารู้สึกเหมือนกับว่า ขาดคนที่อยู่ข้างๆ อารมณ์ประมาณนี้นะคะอ่ะมาดูในส่วนของราศีกุมภ์คิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนมกราคมค่ะไพ่บอกแบบนี้ค่ะ ราศีกุมภ์มาสนใจเรื่องครอบครัวมาก ต้องการความสุข แล้วก็มีความสุขเกี่ยวกับครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีกุมภ์ไม่ว่า จะมีเรื่องอะไรมากระทบคุณจะดูแลครอบครัวของคุณให้ดีที่สุด ครอบครัวนี้บางคนอยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว ถ้าไม่ใช่แค่คู่รัก อาจจะมีลูก เขาอาจจะดูแลลูก ราศีกุมภ์อาจจะดูแลลูกให้ดีที่สุด นึกถึงภาพรวมภาพใหญ่ของครอบครัวเอาไว้อะไรประมาณนี้ ราศีกุมภ์รักครอบครัวมากในช่วงเดือนมกราคม แต่ว่าราศีกุมภ์เองก็ไม่ค่อยมีเวลานะ ราศีกุมภ์เลือกที่จะใช้ความเด็ดขาด แก้ไขปัญหาต่างๆ ความเด็ดขาดคืออันไหนไม่ยอมก็คือไม่ยอมตั้งกฎออกมาเลยว่าไม่ยอมอะไรแบบนี้ เพื่อให้ปัญหาต่างๆอ่ะมันคลี่คลาย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถูกหรือผิดนะ แต่ทุกอย่างราศีกุมภ์ทำเพื่อครอบครัว ราศีกุมภ์เองไม่ใช่ว่าไม่เสียใจนะในเรื่องที่ทะเลาะกัน ราศีกุมภ์เก็บไว้ในใจ ลึกๆในใจไม่บอกใครไม่พูดออกมาด้วย แต่ว่าเศร้าแล้วก็เสียใจมาก ราศีกุมภ์ยังทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีกับคู่รัก ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในเดือนมกราคม ราศีกุมภ์ยังจะเป็นเพื่อนที่ดีให้กับคู่รักของเขาหรือเธอคนนั้นน่ะนะคะ เอาเป็นว่ามีเรื่องทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆแหละ ดูแล้วไม่ใหญ่โต เพราะว่ายังไงคุณก็ยังง้อกันอยู่ การง้อนี่แหละทำให้ความรักมันไม่จบนะคะ <laughs> ดีแล้วไม่อยากจบ เออ อ่ะ มาดูภาพรวมกันนะคะ เอาไม่ใช่สิ ภาพรวมมาดูไปแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องของการที่ไพ่จะแนะนำว่าราศีกุมภ์ที่มีคู่แล้วควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ ไพ่บอกว่าคุณยังง้อกันอยู่นี่แหละคือข้อดีเห็นไหม ไพ่บอกว่าดีแล้วที่คุณง้อกัน ให้คุณสื่อสารกันเยอะๆ สื่อสารคือการคุยกัน พูดจาต่อกันเยอะๆ โทรหากันบ่อยๆ ส่งข้อความหากันบ่อยๆ เพราะว่ามันมีคนหนึ่งที่ไม่มีเวลาตามที่ดูไพ่มานะคะ แล้วก็สิ่งที่ทะเลาะกันระหองระแหงในช่วงเดือนมกราคมให้ระวังเรื่องของการปาร์ตี้สังสรรค์มือที่สามพ่อสื่อแม่ชักอะไรประมาณนี้นะ ให้ระวังนะคะ เรื่องการปาร์ตี้สังสรรค์ พ่อสื่อแม่ชักหรือการที่รวมตัวกับคนหมู่มาก อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้ปลื้มในสิ่งนี้ประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วก็มีอีกไพ่อีกใบหนึ่งมาบอกนะ มาช่วยบอกว่าให้ใช้เพศบำบัด เออ ให้ใช้เรื่องเซ็กเข้ามาช่วยทำให้คุณมีความสุขเพิ่มขึ้นกับทั้งคู่นะ ให้เติมเสน่ห์ในเรื่องของบนเตียงเข้าไป แล้วคุณจะมีความสุขนานๆไพ่จะแนะนำแบบนี้ทีนะคะสำหรับราศีกุมภ์ แสดงว่าห่างเหินกันมากเกินไปแล้ว มกราคมใช้เก้าถ้วยบำบัดนะคะ เรื่องเซ็กนั่นเอง อ่ะโอเค ไม่รู้จะโดนบล็อกไหมเนี่ยคลิปนี้ อ่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ขอบคุณค่ะ